เป็น airtime ของเราเลย
ครับ ขอขออนุญาตไปที่ดำ
ดราม่าเลยดีกว่า
บัตรบัตรบัตรที่เรา
เรื่องราคาบัตร
อ๋อนี่ก็นึกอยู่
เออ
drama เรื่องอะไร
ครับ ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ครับ
ขอ
ครับ
อืม เราได้ทราบข่าวกระแสที่ล่าสุดใช่ไหมครับ
ทราบครับ ทราบครับ
อืม
อืม
จริงตอนเห็นมันแบบว่าคิดไหมว่าจะออกมาเป็นรูปแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยดราม่าหรือว่า
แต่ว่า เอ่อ ก็ไม่ได้คิดว่าจะมี drama ครับ แต่ว่าไม่ คือเรื่องนี้เรื่องการจัดงานมันเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่อะครับ
อืม เรา
อืม
ก็ปล่อย
พอจะทราบ อืม เราพอจะทราบราคาบัตรก่อนหน้านี้ไหมว่ามันราคา
ไม่ทราบ
อ๋อ
เท่าไร
เลยครับทราบพร้อมทุกคนครับ
ไม่ทราบเลยครับ
ทราบพร้อมทุกคนเลย
อืม พอมันเป็น
benefit อะไรก็ทราบพร้อมทุกคนหมดเลยครับ
อืม พอมันเป็นกระแสข่าวออกมาอย่างเงี้ย ความรู้สึกของเรา สอง คนในฐานะที่เป็นแบบว่าเออเป็นยังไงบ้าง
ห่วงเขาไหมคะ สภาพ
ก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกไม่ดีครับ รู้สึกแย่เป็นห่วงทั้งทุกฝ่ายเลยครับ คือด้วยความเข้าใจผิดในทุกๆอย่างก็มันเป็นความผิดพลาดครับ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของของพวกของทั้งพวกเราที่ต้องเก็บไปเรียนรู้ในครั้งต่อๆไปก็ก็ต้องคิดให้เยอะคิดให้รอบคอบกว่านี้
ครับ
มีมีการให้แอดมินสื่อสารกับบ้านแต่ละบ้านของเราอะไรอย่างเงี้ยไหมคะหรือว่าสื่อสารกันเอง
หมายถึงหมายถึง
แฟนคลับคุยกับแฟนคลับไหมอะไรอย่างเงี้ยในแชทในด้อมในอะไร
ตัวตัวตัวแทนคุยกับแฟนคลับอะ เรามีเปล่า?
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่ไม่ไม่มีแบบ
อืม
ให้ให้ให้เป็นทางผู้ใหญ่จัดการทั้งหมดเลย
ครับ
อย่างตัวแจมรู้สึกไงบ้างครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น?
ก็เสียใจเหมือนกันพี่ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบนั้น
อืม
ผมก็รู้ข่าวพร้อมกับทุก ๆ คนเหมือนพี่ฟิล์มบอกเหมือนกันครับ สุดท้ายแล้วก็ ก็เห็นใจทั้ง ทั้ง ทั้งทุก ๆ ฝ่ายจริง ๆ
อืม
ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีพี่ ก็ ครับ ตามนั้น
แต่หลังจากนี้จะจะเป็นอีกแคมเปญหนึ่งออกมาไหมครับหรือว่าพับโปรเจกต์ไปเลยหรือว่ายังไง
อ๋องานนี้ cancel ไปแล้วครับ
อือฮึ
ถ้าโปรเจกต์ต่อไปก็ฝากติดตามก็
ครับ <chuckles>
ก็คิดว่าดีขึ้นแน่นอนครับ
ครับผม
เออ แอบเสียดายไหม อยู่ ๆ แบบว่าก็ถูกยกเลิกไปเลย เพราะ
ก็เสียดายนะครับ ก็อยากอยากเจอแฟนคลับด้วย เพราะว่า
<clears throat> ครับ
ก็เดี๋ยวต่อไปก็คิดว่าก็น่าจะมีเวลาเจอกันน้อยลง ด้วยการด้วยถ่ายซีรีส์ด้วยอะไรด้วย
อือฮึ
อืม จริง ๆ ตัวของเราทั้งคู่ อ่า ทราบไหมว่า นอกจากที่แฟนคลับเข้าไปดู มันจะมีอะไรให้ที่แบบสิทธิพิเศษอะไรให้กับแฟนคลับในงานนั้น
ไองานงานที่ผ่านมาเนี่ยบอกตรงว่าผมมาไม่รู้เลย
ไม่รู้เรื่องเลยพี่
ก็รู้พร้อมทุกคนเลยรู้พร้อมแฟนคลับเลย ไม่ว่าจะราคาบัตรหรือ benefit ต่างๆ
อืม
เห็นข่าวจากไหนเอ่ยจากทวิตเตอร์
ผมเห็นใน Twitter ครับ
Twitter
เออตอนนั้นก็ตกใจเหมือนกัน
ใช่ครับ ก็เห็นแฮชแท็กขึ้นมา ผมก็ อ้าว มีเรื่องอะไรกัน ก็เลยเข้าเข้าไปอ่านดู
อืม
ก็เห็นใจทั้ง สอง ฝ่ายอะพี่ ครับ
อืม
แล้วทั้งคู่ได้คุยกันไหมเราสองคนอะได้คุยกันป่ะว่า มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยจะไปยังไงต่ออะไรยังไง
จริง ๆ ตอนนั้นไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกันครับก็
อืม ออกไปนานแล้ว ไปนานแล้ว
ก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนั้น ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่อย่างที่ฟิล์มบอกไปจริง ๆครับ
ใช่ครับ
อืม อย่างตัวของแฟนคลับเองเขาค่อนข้างห่วงความรู้สึกเรา สอง คน ได้มีแบบว่า feedback กลับไปของเขายังไงบ้างครับ?
อ๋อ ครับ ก็ ก็ขอบคุณที่ ที่เป็นห่วงพวกเรา
อืม
จริง ๆ พวกเราไม่ ไม่เป็นไรครับ พวกเรายังอยู่ดีครับ <chuckles> พวกเรายังอยู่ดี
คุณฟิล์มบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับ แบบแฟนคลับค่อนข้าง
ก็ ก็ไม่ได้ feedback อะไรกลับไปครับ แต่ว่าก็ขอบคุณขอบคุณทุก ทุกความห่วงใยจากแฟนคลับที่เป็นห่วงความรู้สึกของพวกเราทั้งสองคน
ครับ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกครับ เพราะว่าเรื่องการจัดงานมันเป็นเรื่องของทางผู้ใหญ่ เราก็ไม่อยากเข้าไปก้าวก่ายครับ
รอติดตามโปรเจกต์หน้าดีกว่าเนาะ
ใช่ก็ฝากติดตามโปรเจกต์หน้าของพวกเราทั้งสองคนดีกว่าก็บอกได้เลยว่ามีแน่นอน
ครับ ครับพี่
มีแน่นอนครับ ก็ฝากติดตามด้วย
ครับ
ซีรีส์ค่ะเปิดกล้องไปแล้ว กระแสดีตั้งแต่แบบวันแรกที่เริ่มเปิดกล้องเลยเป็นยังไงบ้างพูดถึงแฟนๆหน่อยที่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เออตั้งแต่วัน
ครับ
โอ้โฮ
เปิดกล้องเลย
ขึ้น สองแสน เลยเนาะวันนั้นแบบ วันนั้นเซอร์ไพรส์จริงพี่ ก็พวกเราก็ถ่ายอยู่ทั้งวันเลย ก็แอบ ๆ ส่องบ้าง แต่จริง ๆ ก็ไม่ว่าง แหละ ก็แอบมาดูก็เห็นแบบแฟน ๆ เขาก็ให้ความสนใจกันเยอะมาก ตั้งแต่เราถ่ายอะไรที่อยู่ในกองกิจกรรมบางอย่าง อย่างเงี้ย นี่ก็เพิ่งเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ ที่ ที่ไปถ่ายแล้วแบบมี มีการทำแบบกิจกรรมอะไรแบบนี้ในกองเงี้ยครับ ก็ขอบคุณ ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราขนาดนี้จริง ๆ เปิดมาขนาดนี้แล้วก็หวังว่าตอนแรก อี พี แรกมาก็คงจะถล่มทลายกว่านี้ ครับ
เราเราสองคนต้องแบบจูนอะไรกันไหมในการถ่ายทำเพราะบทมันอาจจะต่างจากคุณชาย
คาแรกเตอร์อะครับ คาแรกเตอร์ครับ แค่นั้นเอง แล้วก็ถ้า ถ้าเป็นแบบการทำงานกับพี่ฟิล์มเนี่ยก็รู้ รู้กันอยู่แล้ว เวลาทำก็ ก็เหมือนเดิม คล้าย ๆ เดิม ผู้กำกับก็คนเดิม ทีมงานก็ทีมเดิมครับ ก็มีแค่คาแรกเตอร์ที่เป็นการบ้านของพวกเราที่ต้องไปทำการบ้านตรงนั้น ตรงนั้นต้องจูนอะแค่นั้นเอง
เออ แต่ love scene อะไรแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมันก็จะแบบว่า ไม่เหมือนเดิม
มันจะเป็นรูป
อันนี้ติดตามครับไม่ spoil
เออ อันนี้ อันนี้ต้องรอดูดีกว่า
เออ
พี่
มันจะเป็นรูปแบบไหนแบบนี้สักนิดไม่ได้เหรอเธอ
ไม่ spoil ครับ ถามมาก็ตอบถามมาก็ตอบว่าเหมือนเดิมว่าไม่
ดุดันไม่เกรงใจใครหรือเปล่า
spoil ครับ
เออ
ไม่ spoil ต้องไปติดตามในซีรีส์เอง
ไม่บอก
เออการการันตีให้กับทางแฟนคลับเป็นไงบ้างครับ
ว่าฟินแน่ๆไหม
เออไม่รู้ว่าฟินไหมแต่ว่าก็มีครับมี
ครับ ไม่ผิดหวังอะ เอาจริง ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
เห็นว่าจริงๆเราจะมีคืนกำไรบางส่วนให้กับแฟนๆด้วยใช่ไหมเผื่อแฟนๆที่อยากรอดู
ก็มี ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าแฟนคลับเรียกอันไหนว่ากำไรอะครับต้องทำไงอะ
เออ <laughs>
เออ
ถอดเสื้อก็กำไรแล้วค่ะ
เออ
ครับ
โอ้
เห็นไหมตอบแทน
ก็อาจจะมีบ้างกำไร
เออเออ
กำไรมากน้อยก็อยู่ที่ความคิดแต่ละคน
อะฮะ
ถอดสองคนก็คูณสอง
เฮ้ย
เออ
ค่ะ
อันนี้ต้องต้องรอดูต้องรอดูเฮ้ย
บางคนเขาจะคูณสี่ก็ได้นะ
เออ
<chuckles>
เอาสิปลาพอได้ไหมนะ
โอเคไหม
มีอะไรไหม
อ่ะสุดท้ายฝากหน่อยฝากหน่อยให้แฟนๆแบบติดตามใครแบบอยากดูความ
เอาฝากฝากฝากซีรีส์ เรา
ครับผม
เรียวของคู่เราในในการถ่ายทำงาน
ก็
ก็สำหรับซีรีส์เนาะของพวกเราทั้งสองคนก็เข้าไปติดตามได้ใน
อะฮะครับพี่
Twitter Official ของทาง Law of Attraction ครับ
Law of Attraction ครับ
ก็สามารถติดตามทุกความเคลื่อนไหวกิจกรรมต่างๆของซีรีส์เรื่องนี้ได้
ครับผม แล้วก็
ส่วนชีวิตส่วนตัวฮะ
มีอีก มีอีกเยอะเลยในอย่าง One Connection นี้ก็ตามคอนเทนต์เราเยอะแยะมากไงก็ฝากด้วยนะครับ มีกิจกรรมอะไรที่พวกเราผมกับพี่ฟิล์มอะทำร่วมกันนะครับ ก็มีอีกเยอะแยะมากมายอย่างงานอย่างเงี้ยก็มาเจอกันได้นะครับ ตามงาน แล้วก็อะไรนะเมื่อกี้พี่พูดขึ้นมา
พูดเถอะ พูดขนาดนี้แล้วพูดเถอะ
<laughs> นั่นแหละครับนั่นแหละครับเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวจะมีแฟนมีตด้วยที่มาเก๊านะครับ
ใช่ครับที่มาเก๊าครับ
ครับผม
ก็ฝากติดตามแล้วก็ไปเจอกันที่มาเก๊านะครับ
ครับ
ได้จ้าขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ